สวัสดีจ้ะพี่น้อง ตอนนี้แวะ เอา แวะร้านสังฆทานจ้ะพี่น้องจ้ะ ว่าสิเทียนคู่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ร้อยแปดสิบ
หึ เท่าไหร่เนี่ย
นี่ร้อยแปดสิบนี่สามร้อยเก้าสิบ
ร้อยแปดสิบพี่น้อง
มันมีอันใหญ่เลย เออมันใหญ่
ชุดใหญ่เลยเหรอ
หนูอยากได้ที่มันเป็นถุง
ชุดใหญ่เลย <laughs> เด็กมันถือไม่ไหว หรือเราจะซื้อไปห่อเอาล่ะหนู หึ ซื้อไปห่อเอาไหม เออ เออ ซื้อไปห่อไหมล่ะ
ไม่ซื้อเทียนไปถวายพระ
เราก็ซื้อสิ เก้าสิบบาท
อืมต่างกันอันเล็กอันใหญ่นะ
อันนี้อันใหญ่กว่านั้น
อ๋อ
อันนี้เก้าสิบ
พอได้ใช้ ซื้อก็ได้มั้ง เอาได้คนได้ใช้นะ
เทียนน้ำมนต์นั่น อืม แวะมานี่แฮงแต่มีแต่อันใหญ่ๆพี่น้องร้านข่อยถือบ่ไหว เพราะว่าครูเขาให้จัดเครื่องสังฆทาน ร้านข่อยซื้อบ่ไหวดอก สิมียามีหยังเนาะพี่น้อง สรุปแล้วก็สิได้ซื้อไปห่อเอาละ มันจะซื้ออันไหน วันนี้เจ็ดร้อย
โอ้
อันนี้สามร้อยเหรอ
เนี่ยซื้อเทียนอันเล็กก็พอไหมอันนี้คนได้ใช้อยู่
เออไป
อันนี้พระก็ได้ใช้นะ
อืม เตรียมเข้าพรรษาอันนี้เท่าไหร่ร้อยแปดสิบเหรอ
เฮ้ยอันนี้อะไรแมน
ไหน ไหน เทียนเหมือนกัน หรืออะไร แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
หลอดไฟเหรอ
อ๋อหลอดไฟแสงสว่าง เป็นชุดนี่หลอดยาว หลอดไฟ แม่ก็เคยซื้อหลอดไฟไปถวายอยู่นะ
วันนี้แล้วก็ค่อยซื้อชุดสังฆทานเล็กๆที่นู่น แล้วเทียนคู่
อันนี้ร้อยยี่สิบ หนู หรือจะซื้อเทียนให้เขาไปถือ ต้นเล็กอะ เทียนนี่เด้สังฆทานก็ได้คือกันอันนี้สองร้อยสองร้อยยี่สิบคู่นี้คู่นี้สองร้อยยี่สิบ ฮะ อ๋อทำไม คือแพงกว่ากัน หึ อันนี้คู่นี้สองร้อยยี่สิบ คู่นี้ร้อยแปดสิบ อืม คนละทรงบ่พี่น้อง คนละทรงบ่ ตัวนี้สองร้อยยี่อันนี้ร้อยแปด คนละคู่ละ ไม่
ก็แค่ร้อยยี่สิบ
ค่ะนี่ร้อยยี่สิบ อันนี้สองร้อยยี่สิบ อืมคนละทรง ไปมองแล้วพี่น้อง นี่ต้นนี้อย่างนี่อะไรก็อะไรนะนี่องุ่นเหรอ ฮะ องุ่น ต้นองุ่นนั่นน่ะเออถ้าปลูกก็ใส่กระถางหน้าบ้านไปกิน ไม่นุ่นต้นใหญ่ โอ้ยว่าจะเห็นว่าเขาปลูกองุ่นอยู่หน้าบ้านพี่น้อง ปลูกใส่กระถางเลยนะเห็นไหม กำลังเป็นดอกอู้นต้นหน่อยต้นหนึ่งพวง นี่กำลังเป็นดอกเป็นหน่วยพี่น้องเออ เพิ่งสิเห็น ฝนตกแล้วฝนลงเม็ดอีกแล้วพี่น้องโอ้ยลงหลายหม่องแล้วมาเนี่ย